ขณะนี้เวลา 8:30 น.ขณะนี้เวลา 8:30 น.ได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วค่ะ
มาปิยะ มาปิยะเริ่ม
1 2
พร้อม
สีฟ้าพร้อมไหมครับพร้อมมากครับ3 9 4
1 2 3 4
ใครอ่ะ วิ่งจบเข้าไปเอารูปเลย
พร้อม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เล่าสีฟ้า เล่าสีฟ้า1 2 3 4 พร้อม 3 4หัววี หัววี 1 2 3 4พร้อม เดินสีฟ้า เดินสีฟ้า1 2 3 4เจ้าลูกน้อย เจ้าลูกน้อย1 2 3 4สวัสดีอาเซียน สวัสดีอาเซียน1 2 3 4พร้อม หนึ่งสองสามสี่ ย้ายฟ้า ย้ายฟ้า หนึ่งสองสามสี่ ครบ สามสี่ Thank you for everyone and everything. หนึ่งสองสามสี่
ก็ผ่านไปนะครับ สีฟ้า ต่อไป